โจ
โจะ อยากเต้นเลย
โจะโจะ
เดี๋ยวกินเสร็จแล้ว กำลังดี
อืม สวัสดีครับผมแล้ววันนี้พบกับช่อง Highgap นะครับ ทุกคนรู้จักส้มตำน้องรีจ๊อยหรือว่าส้มตำโจ๊ะโจ๊ะนะครับเนื่องจากช่วงที่ผ่านมานะครับผมร้านนี้นะครับได้มีกระแสครับผมกระแสที่แบบว่าดังมากๆครับผมทำให้แบบว่ายูทูบเบอร์หลายๆคนน่ะตามไปถ่ายกันครับคนที่ไปถ่ายนะแบบหูคือยอดวิวคือแบบถล่มทลายครับผมเนี่ยก็ร้านขึ้นจุดเด่นของร้านลุงเนี่ยความเผ็ดครับผมคอนเซ็ปต์ของร้านเขาก็คือไม่เผ็ดก็ไม่ขายอ่ะใครสั่งไม่เผ็ดคือลุงก็ไม่ขายเลยประมาณนั้นแล้วก็เราใส่พริกครับผมพริกนี่คือแบบว่าโหแทบจะเทครับผมเผ็ดกันแบบว่าแสบปากปากพองกันไปเลยอะไรเงี้ยแล้ววันนี้ครับทุกคนผมจะมาท้าทายความเผ็ดของร้านลุงว่าจะเผ็ดสักแค่ไหนเชียวอ่ะหลายคนเขาบอกว่าแบบเนี่ยเผ็ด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 ก็อยากจะรู้จริงๆว่ามันจะเผ็ดขนาดไหนผมก็เพิ่งรู้ว่าร้านลุงเขาอ่ะได้เปลี่ยนร้านแล้วครับผมเปลี่ยนสถานที่ก็คือแบบแต่ก็ไม่ได้ไกลมากนะผมก็อยู่ประมาณพหลโยธินสามสิบเจ็ดครับผมก็คนก็น่าจะเยอะอยู่นะวันนี้ผมก็เลยทำการสั่งไลน์แมนมาแต่จริงๆไม่ได้แบบว่าขี้เกียจหรืออะไรหรอกเพราะว่าช่วงนี้แบบว่าสถานการณ์มันยังไม่ค่อยโอเคครับสิ่งที่สำคัญของวันนี้ครับ ผมจะไม่ได้มากินอย่างเดียวแน่นอนผมต้องมีอะไรที่พิเศษพิเศษแน่ๆผมจะมาเล่นเกมกับมาร์คนะครับผม ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมครับผมก็ต้องโทรชวนไอ้มาร์คก่อนจะว่างก็ไม่รู้ เฮ้ย ฮัลโหลไอ้มาร์คมึงว่างปะกูมีเกมมาให้เล่นเว้ยมันเป็นอาหารที่แบบมึงชอบด้วยเป็นสิ่งที่มึงชอบเลยเว้ยถ้ามึงมาแต่ว่ารีบรีบมาหน่อยนะมันนานแล้วมันจะมันจะแบบอ่ามันจะเซ็งอ่ะเออรีบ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 เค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  เรียบร้อยแล้วครับกำลังจะมาครับผมก็เดี๋ยวเราไปรอไอ้มาร์คกันครับผม
One hour later.
เนี่ยของที่มึงอยากกิน เนี่ย เนี่ยมึงชอบกิน
กูชอบกินส้มตำแต่กูไม่กินเผ็ดมึงก็รีวิวกูไม่กินเผ็ด
นี่ของมึงอยากกินทั้งนั้นเลยเนี่ย
อันนี้อันนี้อันนี้
อ๋อ
อันนี้อร่อย
อ๋ออันนี้คือกิน
อันนี้คือของโปรด
อ๋อแล้วเนี่ย
ของโปรดเหมือนกันเนี่ยโหตำไหลบัว
เออ
นี่กูไม่ใช่ส้มตำ ตำพริก
มึงรู้เปล่าร้านจากร้านไหนเนี่ย
นั่นนะ
ให้มึงเดาให้มึงเดาร้านมัน ใส่พริกเยอะๆจะเป็นร้านอะไรอ่ะมึงบ่นว่ามึงอยากกินอยู่แล้วมึงบ่นว่ามึงอยากกิน
อ๋อ After ยำ
ไม่ใช่ โอ้โหมึงไปถึงนู่นเลยเหรอไอ้นี่ไงไอ้
สมยง
ไม่ใช่โอ้โหอยู่ข้างหน้าปากซอย
อ๋อ
อย่าให้ผิดหวัง
ส้มตำไอ้นี่ไง
อะไร
Head and Shoulder เดอเดอเดอรีจอยรีจอย
อ๋อรีจอยโอเคก็นี่ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะเออที่เขาบอก
ที่ที่ยูทูบเบอร์เขา
เอ อ
ไปถ่ายกัน
ก็เขาบอกว่าใครถ่ายโจ๊ะโจ๊ะจะจะล้านวิว
อืม
เพื่อเราล้านวิวบ้าง
เราขอสักหมื่นวิวก็น้ำตาจะไหลละ
จริงกูมีเกมให้เล่น
คือเล่นด้วยกัน
เล่นด้วยกันเกมแรกก็คือเราจะเอาลูกปิงปองตักออกมาแล้วเรามาไว้ฝั่งหนึ่งอ่ะใครได้เยอะสุดก็รอดไปใครที่ได้น้อยสุดภายในหนึ่งนาทีนะครับผมก็คือโดนทำโทษด้วยการกินส้มตำโจโจ้นะไม่ได้ให้มึงกินแบบธรรมดาแบบว่าอยากกินคำไหนก็กินกูมีฉลากมาให้จะมีหนึ่งคำสองคำสามคำ
อ๋อแบบให้กูล้วงในฉลาก
อ่า ใช่ล้วงเหมือนที่มึงชอบล้วงบ่อยๆอ่ะ
อืม
ไอ้ที่เด็ดที่เด็ดเก้าเก้าไอ้จอนควายอ่ะ
ล้วงละร้อยนะ ก็ไปกับมึงอะ
เฮ้ยมึงอยากมึงอยาก
แหมแลกแบงค์ร้อยรอตลอด มามามาแตกแบงค์พันเลยมึงอะไรเงี้ย
พร้อมปะพร้อมที่จะเล่นปะ
ไม่พร้อม
เฮ้ย เพื่อคลิปเพื่อคลิป
ขอสักเกินห้าพันวิวได้ไหมเนี่ย
เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยครับผมก็ก่อนที่จะไปดูว่าเกมเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์นะผมแชร์คลิปนี้เยอะๆด้วยนะ
กดไลค์นะไม่ใช่กดไลค์นะ
<laughs> โอเคครับผมไป
แค่แงะเกมให้มึงให้กูตักแงะ ชิวเกิน
ไม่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 กูไม่ได้ให้มึงลืมตาตักไอ้สัตว์ง่ายไปปิดตาครับตัก
ปิดตา
เออ
ปกติเคยแต่แบบปิดตาแล้วแบบ
อะไรคำอะไร
คำ
คำอะไรอัน
คำด้วยเอ้
เอ้
จะปิดตากันแล้วนะฮะจะปิดแล้วนะจะปิดแล้วนะ เอาไม่ทักกูเลย ไอ้เหี้ยนั่งนิ่งนั่งนิ่งเลย
โอเคภายในหนึ่งนาทีไปนะ
บื้อบื้อไอ้สัตว์
อะไรอ่ะ
ช้อนกูอยู่ไหน
ไปนะกูจะจับเวลานะสามสองหนึ่งไป
เออ ไอ้ขี้ยากว่ะ ยากยากอยู่เนี่ย นี่เรียบร้อยไม่ลงแล้ว
ตักอะไรอะตักลมเลย
เฮ้ย
สามสิบนาทีผ่านไป
ไม่เร็ววะ
เอ้ยสามสิบนาทีเหี้ยสามสิบวิ
เอ้ยขี้สามสิบนาที
สามสิบวิ
ให้กูเล่นครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
สี่สิบวินะ
มึงจะกดดันดิสัตว์
เอ้ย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  เอ้ย
เฮ้ย
ห้าสิบวิผ่านไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด
เนี่ยลงลงบ้างปะวะ
แปด เก้า
ลงบ้างปะเนี่ย
เรียบร้อยหมดเวลา
แถมแถมแถมเฮ้ยเยอะอยู่นะ
แล้วมึงดู
โหที่พื้นเยอะกว่าในชามอีกอะเอาบนพื้นแทนได้ไหมบนชามไม่เป็นไรเฮ้ยก็ได้อยู่ หกลูกต่อไปเป็นตายแก๊ปไปดูกันว่า มันจะได้มากกว่าผมไหม
ถึงตาของผมแล้วครับนั้นๆดูกูจะทำให้ได้สักสิบลูกนี่
เดี๋ยวก็รู้ นะครับ
ปิดตานะ
หนึ่งชั่วโมงนะครับ
อย่าหนึ่งนาที
อ๋อ
ยัง
ระวังระวัง
ระวัง ระวัง
ระวังโดนตบ
นี่
สามสองหนึ่งเริ่ม ไม่ลงเลยมึงตักยังไงไม่ลงเลย โอ้ มันลงพื้นหมดแล้วมึง
ไม่มีไม่มีเสียงลงพื้นมึงมั่วไอ้สัตว์
มัน เนี่ย
ไม่ใช่
เนี่ยลงพื้นหมดแล้วเร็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 วนั่นแหละตรงนั้นแหละนั่นแหละเออลงหมดแล้ว
โอ้ย
นั่นแหละ ลงไปแล้ว
เหี้ย
ดี สามสิบวิสุดท้าย
อุ้ยมายังวะ
เร็ว เร็วเร็วเร็วลงหมดแล้วลงพื้นหมดแล้วลงพื้นหมดแล้ว
ใช้มือได้ปะ
ไอ้มัน
ใช้มือได้ปะ
แล้วลง ไอ้คนแล้ว
หมดแรง
ไอ้กระบอกได้เยอะจังวะ
หมดแรง
หมดเวลา โอ้
โอ้โห
โหแม่งได้เต็มเลย
กูไม่มีเสียงลงพื้นเลยหนึ่ง
ตัดมา
สองสามสี่ สิบเอ็ด สิบเอ็ดลูกอะมากกว่ามึงด้วยมานี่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 มามาหม้อมาหม้อโดนมึงอะ ดวงดีก็คำหนึ่งไปดวงไม่ดีก็สามคำ
มีแบบ
เปิดให้กล้องดูด้วย
ลุ้นก่อนลุ้นคนเดียวก่อน
นี่ให้กล้องดูด้วย
ไม่ต้องดูไม่ต้องดูกินกับผมไหมล่ะ
วิคำ
คำคำอุ้ยได้แค่คำคำเดียวเห็นไหมคำเดียวจริงๆด้วยนี่ อย่างเงี้ย
เชื่อโชคโชคดีจัดเฮ้ยขอแบบพริกเน้นๆน่ะ
โอ้โหผมชอบไหลบัวมากเลยนะจริงๆอะ
กูแสบปากแทนเลยวะ
โจ
เออกินรสก่อนแล้วโจ๊ะ
โจ
ทำใจนานหน่อยมา เอ้ยเดี๋ยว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 ดมก่อนดมก่อนหอมเปล่า
นัวปลาร้า
อืม
นัวอีหลี
อืม
อ่ะชุ่มน้ำด้วยอ่ะ นัวนัวไปเลยฮะ
เฮ้ย ไหลไหลบัวยังไม่ยังไม่เอามาเลยชอบ
กูว่ามึงเอาคืนกูแหละ เอาคืนกูคลิปโดนัทเหรอถ้าใครยังไม่ดูคลิปโดนัทไปดูนะฮะช็อตเดียวกันเลยเหมือนมันเอาคืนมันหวานหวานอ่ะมันจริงคือมันแบบ
ไป อืม โอ้โหเสียงกรึบกรึบกรึบ
โจ๊ะโจ๊ะ
หน้าแดง หน้าแดงอร่อยอะ
อืมแบบเผ็ด
เผ็ดแต่อร่อยอะ
แบบเผ็ดมากเลยอะหูมันตึงเลยเนี่ย
วันนี้แดงทั้งหน้าเลยอะ
เผ็ดเผ็ดจริงตาไปเอามาจริง สามสอง เริ่ม ลงมาแล้วโอ้ยแก๊ปตักไปเยอะว่ะ
มองไม่เห็นว่ะ
ลงหมดแล้วเนี่ย เร็วแก๊ปหมดเวลาแล้ว
เชี่ยมันไม่ได้เลยสัส
เร็ว
ไม่ได้เลยวะ
เร็วเพื่อนเร็วเพื่อน
ยังไม่ได้เลยวะ
เร็วลงมาแล้วเนี่ย เร็ว
โอเคตกใส่กูเต็มเลย
เต็มเลย ยี่สิบกว่าอันแล้วเนี่ย สิบวิสุดท้ายแล้ว สามสองหนึ่งปิด เวลา
อุ้ยเต็มเลย
อืม
เต็มเลยไม่ได้เต็มชามนะเต็มเนี่ยเต็มโต๊ะเลยเฮ้ย
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
นี่ก็เยอะอยู่นะ
อันนะครับ
หนึ่งสอง สามสิบสี่ครับผมเดี๋ยวมึงก็รู้
อ๋อโอ้ เอายัง นับยัง
เอายังไง
เอามามา
อ่ะไม่ไม่ไม่
เอา โถ่
เนียนเลยเนียนเลยสามสองหนึ่งไป
โอ้ ย
เฮ้ยได้เยอะจริงๆอุ้ยเชี่ยลงหมดแล้ว
ไม่กดจริง
ลงหมดแล้ว
ผมไม่ได้มาเล่นๆนะ
ลงหมดแล้ว สามสิบวิผ่านไป
ลงว่างไว้วะ ลงขากูหมดแล้วนะตอนเนี้ย เฮ้ยมือมึงมึงเอามือออกอ่ะมึงเอาของกูออกใช่ไหม อย่าโกงนะทุกคนโกงนะครับเนี่ยมึงไม่พูดมึงโกง
เฮ้ยกาแล้วสามสอง
กูกูรู้ กูรู้ว่าใช่แน่ๆ
สองหนึ่ง หมดแล้ว
กูกูได้เยอะกว่านี้ป่ะ
นับดินับดิ
เมื่อกี้เหมือนกูชนมือมึงอยู่นะ
ไม่ใช่ชนมือกู
ตอนเนี้ย สอง สาม
กูสิบสี่
เฮ้ย มันกูได้น้อยกว่าวะอีกแล้ว กูแพ้อีกแล้ว
อ้าวโดนอีกแล้ว
แดจาวูจัดเลย ภาพเดิมเลยแพ้เป็นพระชนะเป็นไหม
ไปไป
ไปกัน
สามคำ สามคำ
เฮ้ยทำเดียวอีกแล้ว
ช่วยดวงดีวะ
ว้าว
ไป
อีกแล้วเหรอวะ คำนี้ฝากไปถึงลุงนะฮะ เจอเจอ อีกแล้ว
อีกแล้ว จะโจอีกแล้วไป อืม อร่อย
เผ็ดเผ็ด อยากเต้นเลย
เต้น
มกรากุมภามีนาเมษา
มกรากุมภามีนาเมษา
เจอลูกนี้ไปลูกคอหายเลยเดี๋ยวมาเจอกันเกมสามเลย
เกมสาม
ไป
โอ้ยเบื่อจริงๆเลยชนะบ่อยไม่ไหวครับน้ำนี้รู้สึกว่านำเข้ามาจาก อิตาลีอ่ะ
ถ้าน้ำมา
<coughs> ถ้าน้ำมา ก็เราจะใช้ตักใส่แก้วน้ำนะผมเพราะว่าแก้วน้ำมันมีขีดพอดี
สาม
เอ้ย กดยังอ่ะ
สองหนึ่งเริ่ม
เอาใกล้ๆหน่อย นี่ น่าจะได้เยอะ หรือว่าหกวะ เอ๊ะ มันบ้าแม่นขนาดนี้ เอ๊ะ
เวลา
โอ้
ไม่กี่ขีดอะเอาดิ
มันเกินขีดอะมึงครับนอนๆพอดีพี่เก่งเรื่องน้ำครับผมเลยขีดมาครับผมสวยแล้วมึงได้กินอีกแน่ต้องมีรางวัลพิเศษซะหน่อยละมั้งสุดท้ายเนี่ย
ใครจับได้คูณสองไป
อัดได้ปะ
เดี๋ยวมันท้ายละโหด่านนี้ต้องเอาจริงละ โจะโจะเลย
อ่ะกิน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 
เนี่ย ยี่สิบ
คนบ้ายี่สิบ
อ๋อนึกว่านำนิวตีนเลย
สามสองหนึ่งไป
ลงบ้างไหมวะนะ
ลงลงลงขากูเต็มเลยเนี่ย
ขอบอยู่ไหนวะ
ต้องมีของจริง
ขอบไปเจอ
เยอะอยู่นะเยอะอยู่นะ
อุ้ยอุ้ยเหี้ยชิบหาย
เกือบหกเกือบหก
หายหกนี่เรียบร้อยเลย
หมดเวลา
โอ้โห โอ้ยอันนี้ผมก็ชนะครับ
เฮ้ยแอบเอาหนังยางกูหล่นลงไปปะเนี่ย
โอ้ยยังไงผมก็ชนะอยู่ครับขึ้นมาเยอะเลยเนี่ยเยอะกว่าคุณเยอะเลย ผมบอกแล้วครับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านน้ำ
ก็แพ้แค่แค่เกมเดียวครับผมโอ้ยเฮียสุดท้ายก็แพ้
ผมบอกแล้วตานี้ผมของจริงของจริง อย่ามองอย่ามองมองหน้ากูจะมองทำไม
กูมองไม่เห็นรอยสัตว์มึงดูดิมองเห็นอะไร
เออไม่ได้ไปตามมอง
อ่า
โอ้โหแม่ง มันแม่นกันจริงๆว่ะทุกคน ไม่มีใครได้คูณสามจริงมันมีคูณสามบ้างไหมวะเนี่ยคูณสามเนี่ยอยู่เนี่ยไม่มีใครจับได้นี่คูณสองเนี่ยคำสองคำเนี่ย
ไม่เคยโดน ให้ดูเลย ทำผมอะครับยากหน่อยอะครับ
แม่นกันจริงๆไหมสรุปไม่มีใครโดนเลย
ก็คือสองคำ
ก็คือสองคำสองคำสองคำติด
สองคำเท่ามึง เท่ามึงเลยสองคำติดด้วยเหรอ
ไป เออสองคำติดสิ
เหี้ย
มึงจะมึงจะ
ทีมึงได้พักไอ้สัส
มึงจะถ่ายกินคำนี้แล้วคำอีกวันหนึ่งถ่ายพรุ่งนี้ปะล่ะอีกคำหนึ่ง
เอาไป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 นี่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 
สองสองคำใหญ่ๆให้ท่านผู้ดูได้เห็นนะครับว่าแก๊ปรักเท่าไหนแก๊ปจะกินเท่านั้นนะครับ
ดึงคำ โชว์ไปโจ๊ะโจ๊ะ
เดี๋ยวกินเสร็จแล้ว เจอเจอปากเจอ เจอเจอปากเจอ กำลังดี
อืมเหงื่อมากันเนี่ยดูโอ้โห
คำสุดท้ายนี่ของคำสุดท้ายของคลิปนี้นะครับแก๊ปจะกินแบบพูนๆให้ดูนะครับ
ดูครับ เพื่อช่องครับผม
อืม
Highgap ก็ กดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วย
คำนี้เพื่อเธอนะจ๊ะ
เยอะไหมเยอะพอไหม <coughs> กดไลค์ด้วยนะ กดไลค์เยอะๆเลยนะ
แฮชแท็กสบายปากลำบากตูด
มาครับมา
อือหือ ไม่เผ็ด
เริ่มมาแล้ว
เจอเจอดูซูมไปที่ปากครับปากเจอแล้ว เผ็ดปะ
จบกันไปแล้วนะครับผมกับ เกมตัก ตักสำลีตักปิงปอง แล้วตักน้ำนะครับผมก็ดูครับผมว่า เผ็ดแค่ไหนนะ โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผม
สุดท้ายนี้ กดช่องแก๊ปแล้วกดช่องผมด้วยนะฮะ
เอ็นนี่บอกว่าเปลี่ยนเป็นเป็นชื่อช่องไงเนี่ย
อ่าเปลี่ยนแล้วครับทุกคนพิมพ์ตามนะ A R แล้วก็ M A R K นะครับผม
ก็พอดีผมสั่งมาเยอะก็คือสองถุงได้เราก็ได้ทำการแบ่งไว้ให้พี่ยามแล้วฮะนี่นะครับ เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาเคยลองชิมหรือยังเราก็ยังอยากแบ่งปันให้เขาได้ชิมกันเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่าง ขอโทษนะพี่ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะพี่พี่เคยดูใช่ไหม
เคยดูครับ
ลองชิมแล้วพี่ ทำใหญ่ๆเลยพี่ไม่งั้นไม่นัว นี่จะอร่อยผมผมกินมาแล้ว เป็นไงครับ
อร่อยอร่อย
นะ
โจโจพี่โจ
โจโจ
เผ็ดเอาเรื่อง
เผ็ดเผ็ด
ถ้าไปกินที่ร้านนี่แบบ รอนานมากอ่ะ
ใช่ อร่อยไหมพี่
อร่อยครับผม
อร่อยจะเผ็ด
อร่อยจะเผ็ด ไม่เผ็ดไม่อร่อย
ฝากติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะพี่
ครับ
ครับผมช่อง
ช่องอะไรนะครับ
Highgap ครับผม
ได้ครับได้
โอเคทุกคนเรียบร้อยแบ่งปันกันเรียบร้อยแล้วก็น่าจะแสบท้องกันทั่วหน้า
แบ่งแบ่งกันทรมาน
เออแบ่งกันทรมานถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยครับผมฝากกด subscribe ช่อง YouTube Highgap ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าคลิปต่อไปเป็นอะไรก็ฝากรับชมด้วยนะครับผมแล้วตอนนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย